Ballboko สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำอีกหนึ่งวิธีการใช้งานนะครับ iPhone และ iPad นะครับ เพื่อรักษาปุ่มนี้นะครับให้ใช้งานได้ยาวนานนะครับ ปกตินะครับถ้าเราจะใช้โทรศัพท์นะครับ เราก็ต้องกดปุ่ม นี้หนึ่งทีนะครับ เพื่อใช้งานฟังก์ชันต่างๆ เพื่อปลดล็อกโทรศัพท์นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีที่เราไม่จำเป็นต้องมากดปุ่มนี้เพื่อปลดล็อกโทรศัพท์เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ ตรงนี้นะครับ การตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปที่ การช่วยการเข้าถึงนะครับ แล้วก็ไปที่สัมผัสนะครับ นี่นะครับ สัมผัสแล้วเราก็มาเปิดตรงนี้นะครับนี่ตัวนี้ปิดไว้อยู่นะครับ แตะเพื่อปลุกตรงนี้นะครับหนึ่ง แล้วก็มาเปิดตัวนี้ด้วยนะครับ Assistive Touch นะครับนี่มันปิดอยู่นะครับ เราก็มาเปิด ก็จะมีปุ่มนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราใช้งานได้ง่ายได้อีกนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะล็อกโทรศัพท์ดูนะครับ ถ้าเราจะปลดล็อกโทรศัพท์เราก็แค่ แตะหน้าจอหนึ่งทีนะครับ แค่นี้เราก็ไม่จำเป็นต้องมากดปุ่มนี้ทุกครั้งแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ก็ลองเอาไปทำดูนะครับ Ballboko สวัสดีครับ